สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับคุณผู้ฟังครับโรคหัวใจแต่กำเนิดชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ครับ สถิติของโรคหัวใจแต่กำเนิดพบว่าประมาณ1ใน 1,000 นะครับของเด็กเกิดใหม่เป็นโรคผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วและพบในผู้หญิงนะครับมากกว่าผู้ชายประมาณ2เท่า ในช่วงวัยเด็กนะครับอาจไม่ปรากฏอาการแต่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นและผู้ใหญ่นะครับจะมีอาการหรือบางรายนะครับอาจตรวจพบได้จากการตรวจเช็คสุขภาพหัวใจโดยบังเอิญครับ คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับรูรั่วในหัวใจรักษาได้โดยไม่ต้องผ่าตัดกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
คุณผู้ฟังครับโรคหัวใจแต่กำเนิดชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่ว หากมีรูรั่วขนาดเล็กนะครับอาจยังไม่แสดงอาการแต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นแล้วมีอาการผิดปกติอาจทำให้ปอดอักเสบติดเชื้อง่ายในวัยเด็กหัวใจโตมีอาการหอบเหนื่อยง่ายใจสั่น ยิ่งถ้าปล่อยไว้นานนะครับอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจล้มเหลวบางรายนะครับมีเขียวหรือม่วงบริเวณปลายมือเท้าและริมฝีปากก็สายเกินไปแล้ว ดังนั้นนะครับการสังเกตตนเองหรือไปพบอายุรแพทย์หัวใจเพื่อตรวจเช็คโดยละเอียดคือสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษาโรคได้ทันเวลาครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับก่อนอื่นนะครับให้เรามาทำความรู้จักกับผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วกันก่อนครับว่าเป็นอย่างไรโรคหัวใจแต่กำเนิดชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วนะครับเกิดจากความผิดปกติของการพัฒนาการของหัวใจของเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาครับเกิดการพัฒนาของผนังกั้นหัวใจที่ไม่สมบูรณ์มีรูรั่วทำให้เลือดแดงนะครับไหลจากหัวใจห้องบนซ้ายไปห้องบนขวาและผ่านไปปอดเพิ่มขึ้นส่งผลนะครับให้หัวใจโตผิดปกติ ในเด็กเล็กนะครับอาจจะไม่ปรากฏอาการแต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นอาจตรวจพบจากการตรวจเช็คสุขภาพหัวใจโดยบังเอิญแต่ส่วนใหญ่นะครับผู้ป่วยจะมาพบแพทย์เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่และมักมีอาการทางด้านหัวใจนะครับเช่นเหนื่อยง่ายใจสั่นหรือบางรายนะครับมีโอกาสเป็นอัมพาตได้เนื่องจากมีลิ่มเลือดจากห้องหัวใจห้องขวานะครับมีโอกาสหลุดผ่านผนังที่รั่วไปยังหัวใจห้องบนซ้ายและขึ้นไปยังหลอดเลือดสมองได้ บางรายนะครับที่รูรั่วมีขนาดใหญ่และความดันหลอดเลือดแดงปอดสูงมากจะมีอาการเหนื่อยมากริมฝีปากมือและเท้าเขียวหรือม่วงอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ คุณผู้ฟังครับการตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจแต่กำเนิดชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วนะครับสามารถทำได้โดยการฟังเสียงหัวใจและการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจความถี่สูง หรือ Echocardiogram ครับ หลักการทำงานของเครื่องนะครับก็คือส่งคลื่นเสียงเข้าไปในทรวงอกแล้วรับเสียงที่สะท้อนออกมาไปแปลเป็นภาพให้เห็นภาพบนหน้าจอนะครับซึ่งจะแสดงถึงรูปร่างขนาดการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจผนังกั้นห้องหัวใจและลิ้นหัวใจว่าปกติหรือไม่ ซึ่งการตรวจด้วยวิธีนี้นะครับเป็นการตรวจเพื่อดูขนาดของห้องหัวใจตามแรงการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจผ่านผนังหน้าอกครับ การทำงานของลิ้นหัวใจภาวะน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจช่องหัวใจโตและสามารถตรวจหาโรคหัวใจแต่กำเนิดที่อาจเป็นสาเหตุของอาการเหนื่อยง่ายหรือแน่นหน้าอกได้ ช่วยให้อายุรแพทย์นะครับโรคหัวใจสามารถกำหนดแผนการรักษาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งการตรวจนะครับที่ได้รับความนิยมก็มี2แบบได้แก่ การทำ Echocardiogram นะครับผ่านทางผนังหน้าอกผู้ป่วยนะครับไม่ต้องเตรียมตัวมากสะดวก ภาพให้รายละเอียดได้ดีนะครับแต่หากผู้ป่วยมีผนังหน้าอกหนาผนังหน้าอกผิดรูปหรือช่องระหว่างซี่โครงแคบอาจได้ภาพที่ไม่ชัดเจนควรตรวจในลักษณะส่องกล้องจะแน่ชัดกว่าครับและแบบที่2นะครับก็คือการทำ Echocardiogram แบบส่องกล้องผ่านทางหลอดอาหารครับตรวจหัวใจจากด้านในทางเดินอาหารที่อยู่ด้านหลังหัวใจเพื่อให้ได้ภาพการเคลื่อนไหวของหัวใจที่ชัดเจนช่วยในการวินิจฉัยได้ชัดเจนและต้องทำในทุกรายก่อนส่งผู้ป่วยมารักษาครับ ได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจเกี่ยวกับโรคหัวใจแต่กำเนิด ชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วมากขึ้นแล้วนะครับ ช่วงหน้าให้เรามาฟังกันนะครับว่าจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ไปฟังเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เธอเป็นดังดวงใจ มีความหมายเกินใครเข้าใจ แต่ตัวฉันรับรู้ในใจ เธอมีความหมายเกินคำอธิบาย
เธอเป็นดังหลักชัย เป็นจุดหมายให้ฉันฟันฝ่า เป็นความรักเหนือการเวลา เก็บรักมามอบไว้ให้เธอ
เธอเป็นดังดวงดาว สุขส่องวาวพรางพราวกระจ่าง
ให้ชีวิตฉันพบเส้นทาง ทางหัวใจ มีเธอร่วมเดิน แม้มีขอบน้ำขวางหน้า ถึงมีขอบฟ้ากั้นกลาง สองเราจะรักไม่จืดจางเรา จะเดินไปด้วยกันฝ่าฟันในเส้นทาง
เธอเป็นดังดวงดาว สุขส่องวาวพรางพราวกระจ่าง
ให้ชีวิตฉันพบเส้นทาง ทางหัวใจ มีเธอร่วมเดิน แม้มีขอบน้ำขวางหน้า ถึงมีขอบฟ้ากันกลาง สองเราจะรัก ไม่จืดจางเรา จะเดินไปด้วยกันฝ่าฟันในเส้นทาง แม้มีขอบน้ำขวางหน้า ถึงมีขอบฟ้ากันกลาง สองเราจะรัก ไม่จืดจางเรา จะเดินไปด้วยกันฝ่าฟันในเส้นทาง
คุณผู้ฟังครับการรักษาโรคผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วนั้นหากผู้ป่วยนะครับมีรูรั่วขนาดเล็กมากมีโอกาสที่รูจะปิดได้เองซึ่งมีเพียงส่วนน้อยครับ ถ้ารูขนาดเล็กแล้วไม่มีอาการหรือส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันก็ไม่ต้องทำการรักษาเพิ่ม แต่หากรูนะครับมีขนาดปานกลางตั้งแต่1เซนติเมตรไปจนถึงขนาด3เซนติเมตรขึ้นไปซึ่งเป็นรูขนาดใหญ่ต้องรีบมาพบแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจนะครับ หรืออายุรแพทย์หัวใจนะครับเพื่อตรวจเช็คสุขภาพหัวใจทันทีหากพบว่าจำเป็นต้องเข้ารับการรักษานะครับสามารถทำได้ด้วยเทคนิคสายสวนโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ โดยนำอุปกรณ์นะครับที่เป็นโลหะเข้าไปปิดรูรั่วระหว่างผนังกั้นห้องหัวใจผ่านทางสายสวนหัวใจที่เข้าทางหลอดเลือดดำที่ขาครับเมื่อถึงบริเวณรูรั่วนะครับอุปกรณ์จะถูกปล่อยไปวางยังตำแหน่งรูรั่วเพื่อปิดรูรั่ว หลังจากนั้นนะครับร่างกายจะสร้างเนื้อเยื่อมาคลุมภายใน 3-6 เดือน โดยอุปกรณ์นะครับที่เลือกใช้จะขึ้นอยู่กับลักษณะและขนาดของรูรั่วเป็นสำคัญครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับมีข้อดีก็คือเลี่ยงความเสี่ยงและลดความเจ็บปวดจากการผ่าตัดแผลมีขนาดเล็กใช้เวลาพักฟื้นไม่นานประมาณ 48 ชั่วโมงผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วหลังทำการรักษาผู้ป่วยต้องเข้ารับการตรวจติดตามผลด้วยการตรวจเอโคคาร์ดิโอแกรมเป็นระยะระยะนะครับทุก 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนและ 1 ปีตามคำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจ ซึ่งการใช้เทคนิคสายสวนโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับให้ผลได้ดีขึ้นอยู่กับความชำนาญประสบการณ์ของทีมหัวใจความพร้อมเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์และห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจที่ทันสมัยทำให้การรักษาได้ผลสำเร็จอย่างดีนอกจากนี้นะครับการปิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วแต่กำเนิดในผู้ใหญ่ด้วยอุปกรณ์พิเศษผ่านสายสวนได้ผลสำเร็จสูงและผลแทรกซ้อนน้อยมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การรักษาโรคหัวใจแต่กำเนิด ชนิดผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่ว ด้วยเทคนิคสายสวนนะครับ โดยไม่ต้องผ่าตัด โดยใช้อุปกรณ์พิเศษ ไม่สามารถทำได้ทุกรายครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาด ลักษณะกายวิภาค และพยาธิสภาพของรูรั่วของผู้ป่วยแต่ละคน เช่น ถ้าขนาดรูรั่วมากกว่า 36 มิลลิเมตร มีรูรั่วหลายรูนะครับ ขอบน้อยกว่า 5 มิลลิเมตร หรือในรายที่มีโรคหัวใจอื่นร่วมด้วยนะครับ เช่น ลิ้นหัวใจรั่ว ต้องพิจารณาส่งปรึกษาศัลยแพทย์ทรวงอก เพื่อผ่าตัดรักษาต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokhearthospital.com ครับ
แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ ทั้งนั้น ทั้งที่ฉัน รักเธอรักเธอกว่าใคร ใจ เอ่ยยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งฝันไปไกล ไม่ยอมเชื่อฟังสักที เธอมีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วยายยังเพลอคิดถึงเธอมากอย่างนี้ ทำไม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ เมื่อผวาเอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย ล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย จะจบอย่างไรเจ็บแค่ไหนก็ยัง รักเธอ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้ รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง
ใจที่ล้อมเป็น
พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู